สวัสดีครับ ก็ สวัสดีครับ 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 นี่คือรายการเกรียนทีวีครับ จะเกรียนทุกที่ที่เราไปฮะ เกรียนแม่งหมดฮะ อะไรที่คุณคิดว่าเกรียนเราทำหมดเลยครับ ตอนนี้ก็เป็น Survival Mode อะเนาะ ก็ไม่เหมาะกับการแคสซะเลยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าอยากดูกันเปล่า ไม่อยากดูก็ปิดไปก็ได้อะ ตอนนี้ผมจะแคสครั้งแรกก็สามารถอัพคลิปได้นานกว่า 15 นาทีได้แล้ว เพราะทำไมเหรอ เพราะผมล็อกครับ ไม่บอกหรอกครับ ไปดูพี่แท็กเอาฮะ เครดิตด้วย <laughs> ถามว่าเอา texture pack มาจากไหนก็ไปเอาของคนอื่นเข้ามาครับ ฮะ ไม่งั้นจะเรียกว่าเกรียนทีวีหรอครับ ไม่ใช่ครับ มันอยู่ไม่ได้อะ จะขึ้นยังไงวะเนี่ย <laughs> แม่งไอ้เหี้ย เอ้ยเจ็บเก่งที่หมายเลยสัตว์กับหางขึ้นอี ไม่งเล่นลำบากครับ ว่าเล่นลำบากเลยเฮียแม่ง โอ้ไม่ก็ลำบากเลย พอเหอะ โอ้ยสัตว์กว่าจะขึ้นได้ จริงก็มี too many item อะแต่ไม่ใช้หรอก เดี๋ยวเขาห่างกันว่าโกงครับเจ้าของพวกนี้ก็ไม่ได้เสกมาครับ เองทั้งนั้นเลย ถ้าเสกได้เสกของเพชรไปแล้วครับ <laughs> โอ้โห โอ้นี่มันก็มืดแล้วเนี่ย ขึ้นบ้านยังไม่ได้ จะนอนยังไงเนี่ย ดินนะดินมี 18 บล็อก หินมี 23 เมื่อก่อนที่จริงก็แคสไปหลายครั้งแล้วแหละ แต่เสียงมันใหญ่ๆ ยังแก้ไม่ได้ตอนนั้น ตอนนี้แก้ได้แล้วก็เลยมาแคสเนี่ย ถามว่าอยากรู้ไหม ก็อาจจะมีคนอยากรู้ก็ได้นะ <laughs> เล่าไปงั้นแหละ ไม่มีอะไรจะเล่าแล้ว ประตูบ้านก็เปิดทิ้งไว้ด้วย ตั้งแต่คลิปที่แล้วอะครับ คลิปที่แล้วไม่ได้อัพลงหรอก <laughs> บอกทำไม นอนละ คลิปที่แล้วอะมันก็ไม่ได้อัพลงเท่าไหร่หรอกครับ เฮ้ย จะเล่าเรื่องคลิปที่แล้วทำไมวะ มันไม่ได้อัพลงเลยอะ เพราะว่ามันมีปัญหานิดนึงก็คือเสียงมันเบาไปครับ พูดเบาไปหน่อย มันน่ารำคาญคนอื่นเขา ทำบันไดดีกว่า มันบันไดมันทำยากทำเย็นขนาดนี้เนี่ย เมาส์กูก็รวนเลยสัตว์วางพิงแม่งวาง2บล็อกแสดเอ้ย ถ้าพูดไม่เพราะก็ขออภัยฮะ มันเป็นเรื่องของกูครับ ทำไมอะ เราไปได้ก็ไม่ต้องดูเลย ง่ายๆ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะ บอกตั้งแต่ต้นรายการนะ บอกท้ายรายการเดี๋ยวแม่งปิด แม่งปิดแล้วบอกไม่ทันนะครับ คลิปแรกอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ซอมบี้ร้องหาพ่อเหรอครับพ่อไม่อยู่ตรงนี้หรอก กลับบ้านไปหาพ่อไปครับอย่ามาหากูไอ้ขึ้นมาแล้วโดนเผาเลยบาย ระวัง spider ซะด้วยมีดาบเพชรไม่ใช่ <laughs> มีดาบ cobble วะ ดาบหินไม่มีเลยครับขี้เกียจ craft ด้วย ไปไหนดิไม่มีอะไรทำเลย ก็ไม่รู้จะทำอะไรบ้านก็มีแล้ว ถามว่าอยากขยายไหมไม่อยากอะใช้ชีวิตไปวันๆถ้าอยากรู้อะไรอยากรู้อะไรเนี่ยอยากรู้อะไรมันบอกในเฟซได้เฟซผมก็เกรียนพันมือครับเฟซเกรียนพันมือฮะ เฟซผมชื่อว่าเกรียนพันมือเกรียน เว้นวรรคพัน พันพอไม่หันอากาศนอนหนูครับ พอพานนะฮะ <laughs> บอกทำไมวะ มอม้าสระอือมือครับต้องวรรคนะเกรียนวรรคพันวรรคมือ ไม่ต้องเขียนคำว่าวรรคนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเขียนวรรคไม่เป็น <laughs> ไม่ต้องเขียนคำว่าวรรคอะบอกทำไมครับ ก็ผมรัก ไม่เกี่ยวอะ เบื่อมากเลยคำว่าไอ้กูก็กูล็อกเนี่ยโคตรเบื่อเลยแต่ใช้บ่อยมากอะ ปิดดิ เอ้ยเค ก็อยากจะทำคลิปแบบตลกๆนะแต่เพราะโปรแกรมตัดต่อยังไม่ได้เราโหลดมาไม่รู้จะทำไปทำไม ที่สำคัญก็คือไม่เป็นด้วยครับ <laughs> ช่วยสอนได้แล้วกันนะ สอนได้ด้วยจะดีมากเลยครับ แต่ไม่อยากให้ใครสอนมากที่สุดอะก็คงไม่ต้องบอกแล้วครับได้เครดิตไปเมื่อกี้แหละ <laughs> ฮึบ นะฮะสวัสดีครับ อยู่สองคนเนี่ยไม่คิดจะมีลูกหลานบ้างเหรอครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับหันหน้ามามองกูหน่อยสิ เดินหนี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  เด็กคนแกะไปทำบ้านเอ้ยไม่ใช่ คนนี้อีก <laughs> แกะสีเทามันหายากจริงๆก็เคยเห็นแกะสีชมพูแล้วอะนะตีแม่ง แกะสีแดงไม่เคยเห็นนะอยากเห็นแกะแดงมากเลยอะเสกไม่ได้ด้วย จะได้ไม่ต้องย้อมสีนะ จริงๆอะวัตถุดิบในการย้อมสีก็ใช้มาจากดอกไม้เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคนที่รู้แล้วก็ ต้องรำคาญหรอกครับไม่ต้องมาบอกว่าเฮ้ยกูรู้แล้วจะบอกทำไมว่าคนอื่นเขายังไม่รู้เขาต้องรู้อะครับ บอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้เท่านั้นคนที่รู้แล้วแม่งก็ปิดไปก็ได้ฮะ แต่อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe นะครับ แม่งโกรธอะฮะ Channel ก็ยังไม่มีอะไรมากครับเพิ่ง cast ครั้งแรกจะเอาอะไรอะฮะ โอ้โหมึงล็อกกันมากเลยไงครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเกิดเฮ้ยทำไมกูไม่มาสร้างบ้านตรงนี้วะเนี่ยหมูยังเยอะเลยโอ้โหไม่ขาดแคลนเสบียงเลยตรงนู้นแม่งโคตรไม่มีเสบียงแล้วไหนจะ skeleton กับซอมบี้อีกแม่งแค่ skeleton อย่างเดียวกูจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย สวัสดีครับ วิ่งไปไหนครับ รีบเหรอครับ รีบมึงก็ลองกูหน่อยดิครับ เฮ้ย ไหนวะ เฮ้ย หมูวาร์ปได้อะ นี่ เจอมึงแล้ว มึงหนีไม่รอด ไปไหนวะ เจ็บหนี หนีกับพ่อไม่พ่อไม่อยู่นั้นหรอก ทำไมมันขึ้นไปบนต้นไม้ได้วะ เป็นสไปเดอร์แมนเหรอครับ เดี๋ยวก็โหลด mod Attack on Titan มาซะเลย สำหรับคนที่ลงไม่เป็นนะฮะ ไปดูคลิปสอนลงก็ได้ครับ ผมไม่สอนก็ขี้เกียจ เดี๋ยวลงไม่ได้แล้วแม่งแปลกครับ ฮึโอ้ยโอ้ยเอ๊ะ เฮ้ย ตกใจนะว่า skeleton ฮึด แม่งจะไม่เจ็บสักรอบหนึ่งได้ไหมเนี่ย เนื้อ จะหิวแล้ว หิวแล้ว <laughs> มันมีเนื้อแกะอะไรคงกินไปแล้ว เอาไปทำอาหารหมาฮะ เหมือนหมามาลดเนื้อแกะ ตีแกะได้คนแกะ แต่ไม่ได้เนื้อแกะ สุดยอด มาป่านี้ก็มาฆ่าสัตว์โดยเฉพาะเลยครับ ไม่เคยทำบุญเลยอยู่ใน Minecraft เนี่ย ใน Minecraft ไม่เคยทำบุญจริงๆครับ ทำบุญอะไรฮะ ให้อาหารสัตว์ครับ ให้อาหารเสร็จมันมีลูกก็ฆ่ามันทิ้งฮะ <laughs> สนุกดีครับ เป็นความบันเทิงชนิดหนึ่ง อย่าทำตามครับ เดี๋ยวเป็นล็อกอีกคนขึ้นมา มันจะยุ่งครับ มีคนอย่างผมเยอะ มันจะไม่ค่อยดีครับ บางคนดูแล้วมึงก็ชอบบ่นว่า มึงบ่นอะไรของมึงนักหนา จะดูมึงแคสเกม ก็บ่นอะไรของมึงนักหนา เดี๋ยวก็ปิดหนีแม่งเลยอะไรเงี้ย เคยเป็นนะ เพราะดูคนอื่นเขาแคสมาบ่อย แล้วก็คิด เฮ้ย มึงจะบ่นอะไรนักหนา กูอยากฟังไหม กูไม่อยากครับ แต่สำหรับคนที่อยากฟังก็ฟังไป คนที่ไม่อยากก็ปิดลำโพงไปก็ได้ครับ หนึ่งโอ้ย ที่อย่างโล่งเลยแสด ทำไมกูไม่ทำตรงนี้เนี่ย ทำอีกหลังก็เลย <laughs> ล็อก <laughs> มันไม่เกี่ยวอะไรเลยอะ <laughs> โห ต้นไม้มันก็จะใบมันหายไปช้ามาก ต้องใบเราใบมันหายอีกอะ ขี้เกียจรอครับ ต้องทำยังไงฮะ เออ <laughs> โอ้ย ตรงนู้นน่าจะมีสไปเดอร์เยอะน่าดูเลยครับ ดูดิ แม่งชี้โคตรโคตรไม่น่าปลอดภัยอะ ถาม โอ้โอ้โห ถามว่านี่ต้นอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกัน คล้ายๆต้นโอ๊กเว้ย ดูดิ เออ คล้ายๆต้นโอ๊กนะ ลองวางใกล้ๆดิ ว่าต้นโอ๊กหรือนี่หว่าเว้ย ทำไมไม่เหมือนกันวะ อ๋อ มันคนละเขตเนี่ย ลืมไป ตรงนี้น่าจะเป็นเขตอะไรวะ เขตดิบป่าดิบชื้น ไม่ใช่ป่าดิบชื้น นั่นมันป่ารกทึบนะ ตรงนี้เป็นป่าดิบชื้นนะ มันดินจะเป็นอย่างนี้ นี่เป็น เขตอะไรวะ <laughs> ช่างแม่งเหอะครับ มันเป็นความรู้อะครับ ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอก นี่เรียกว่าต้นอะไรวะ ต้นอะไร ตัดเดี๋ยวรู้เลยอ่ะเดี๋ยวรู้เลย ไม้บรัช ไม้บรัชไม้มันสีค่อนขาวเกินไปครับ ปักปะ ไม่ชอบอ่ะ ชอบสีเนี้ย เอาแอปเปิลมาให้กูได้ไหมฮะ แอปเปิลครับ แอปเปิล แอปเปิลนะครับ แอปเปิลมีไหมครับ แอปเปิลครับ จะกินแอปเปิลเนี่ยแค่ เคครับ อย่าให้กูแป๊บเดี๋ยวโหโคตรโล่งนะฮะ เดี๋ยวไปเตรียมวัตถุดิบก่อนนะ อาจจะน่ารำคาญสักนิดนึงครับ เพราะยังตัดต่อไม่เป็นอยู่ <laughs> ใครที่มีคลิปสอนก็ส่งมาตรงข้างล่างนี่ก็ได้ครับ ไม่ว่าครับ แต่กรุณาอย่ากวนตีนเงี้ย จะตามไปสอยถึงบ้าน จริงๆแล้วผมเล่นอยู่เซิร์ฟคนคนหนึ่งฮะ ซึ่งแม่งก็ cast เกมเหมือนกันนะ ผมก็ไปโผล่หน้าโผล่ตาในเซิร์ฟมันบ่อยๆ ไป cast เกมกับมันบ่อยๆ แต่มันไม่ค่อยลงคลิป ลงคลิปช้าเหลือเกินนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร มันบอกว่าตัดต่อมานั่งตัดต่อกับกูไหมล่ะ ถามว่ากูทำเป็นไหมล่ะ มาสอนกูสิเดี๋ยวกูช่วย แต่กูทำเป็นแล้วลื่นเลยครับ ถ้ามันได้ยินเสียงข่าวก็อย่าไปสนใจฮะ ฟังๆไป ความรู้ครับ ทึบทึบทึบ ก็ไม่แน่ใจว่าจะจบคลิปเลยดีหรือเปล่านะ ถ้าอยากดูต่อก็จะให้ดูต่อก็ได้ ถ้าไม่อยากดูมันก็ปิดไปครับ <laughs> อย่าว่าใจร้ายเลย แม่ง เป็นคน เรียกว่าผมเป็นคนเด็ดขาดดีกว่า คนเด็ดขาด ถามว่าใครเด็ดไม่ขาดเนอะ มีอย่างเดียวที่เด็ดไม่ขาดนะฮะ <laughs> อย่าให้พูดเลย ฮึบ เออ ฮึบ ทุบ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  เออ เออ อย่าเลยโว้ย เมาส์หัวค้าง นี่ถ้าเป็นออกซิเดียนนี่ร้องไห้เลยนะเนี่ย วางผิดทีนี่ร้องไห้เลยฮะ นี่ไง <laughs> สำหรับใครที่อยากให้ทำอะไรบอกมาก็ได้ครับ เดี๋ยวทำให้เลยครับ ทำรูปปั้นก็ได้ครับ ที่เยอะแยะทำรูปปั้นได้หมดแล้ว แต่ไม่ทำครับ <laughs> บอกให้ทำเดี๋ยวจะไม่ทำให้ดู ฟังดีๆนะ บอกให้ทำสิครับ จะไม่ทำให้ดูครับ งงไหม งงฟังอีกรอบหนึ่ง บอกให้ทำสิครับ จะไม่ทำให้ดูครับ เล่นบ่อยไม่หาฮะ นี่ก็จะมืดอีกแล้วทำไมมืดบ่อยจังเลยวะ จะใช้ Too Many Item ซะเนี่ย โอ้ย อยากได้แมปสวยๆมาเล่นนะใครแนะนำข้างล่างนี้ก็ได้ครับ อัปโหลดคลิปเมื่อไหร่แม่งแนะนำมาให้เรียบร้อยเลยครับ อย่าลืมมาดูด้วยนะฮะเชิญชวนเพื่อนมาดูก็ได้ครับถ้ามันน่าหนุกฮะ นี่ก็เป็นวันแรกที่ cast เนาะว่าจะสอนอะไรสักหน่อยอ่ะ การ craft หีบ End ดีไหม สำหรับคนที่ craft หีบ End ไม่เป็นนะเพราะไอ้คนที่แล้วที่แม่งทำมันฟังไม่รู้เรื่องเอาซะเลยอ่ะจะทำทำไมวะกล่อง craft อยู่ในบ้านก็มี การ craft หีบ End มันก็ ต้องใช้ cobblestone นะฮะ แล้วก็ ดวงลูกตา End อะดวงตา Enderman นะครับ เนี่ยฮะ วางไว้ตรงกลางฮะกี่อันก็ได้ครับคุณอยากครับกี่อันล่ะครับ อยากได้กี่อันเนี่ย60 e 64ไหม <laughs> 60 e อันเดียวพอเนาะเอาอันนี้วางรอบๆเลยครับวางไปรอบๆฮะจะเห็นหีบ End โผล่ขึ้นมาครับ ทำเป็นแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> จำไม่ได้มาดูใหม่ครับ จำไม่ได้มาดูใหม่แล้วกดไลค์อีกทีก็ได้ครับไม่ว่า ชวนใครมากดไลค์ก็ได้ครับแต่มันกดไลค์ได้กี่ทีก็จำไม่ได้นะ <laughs> โอ้เฮีย กูมีปัญหากับไอ้เหวนี่จังเลยวะเนี่ย เอาไว้เดี๋ยวอีกหลายๆวันผ่านไปจะเอาวัตถุดิบมาทำให้แม่งเป็นพื้นที่ราบอะครับ ทำให้ตรงนี้เป็นพื้นที่ราบไม่ให้กูตกฮะทำไม้ไว้ทำสะพานไว้เลยทำรางรถไฟเลยดีกว่าครับ ไม่ก็ทำรั้วฮะจริงๆทำได้เลยนี่หว่า เนี่ยเพิ่มนะครับ ใส่ดวงอาร์ Enderman ไป เฮ้ย มันอาจจะแหลกนิดนึงนะเมื่อกี้ มันแหลกนิดนึงเลยนะมันแหลกนิดจริงๆนิดนึงอะไม่ว่าเนาะ ถ้าตะกี้เห็นว่ามันแหลกนะอย่าไปโทษที่คอมคุณมันเป็นที่ผมฮะคอมผมมันกากครับ <sighs> กูมีปัญหากับเหวนี่จังเลยเนี่ย เป็น survival mode ดูนี่ว่ะ เขาเรียกว่าอะไร survival เรียกว่า creative mode เนาะ creative mode เอ้ยเรียกยากจังวะ โอ้โหแล้วทำไมกูไม่ทำรั้วเนี่ย รั้ว ทำรั้วไปเลยครับกูคล่องกับเหวนี่มากเลยครับตกหลายรอบแล้วจะตายแล้วเนี่ย เอ้ยโอ้ ไม่เป็นทางสักวันได้ไหมวะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คลิปหน้าอาจบ้านผมอาจจะเจริญกว่านี้ก็ได้นะแบบอาจจะแบบเป็นตึกสูงๆหรือว่าเป็นพระราชวังดุสิตนารา เออนั่นแหละ ไม่รู้จะพูดอะไร อย่ากวนนะอย่ากวนนะ กวนแล้วโดนนะครับกวนแล้วโดนประจานแน่นอนเนี่ย คลิปหน้าโดนประจานแน่นอนถ้ากวนครับ ผมกวนได้คนเดียวฮะนี่มัน channel ผมนี่ นี่ก็คลิปของผมนี่ ผมก็กวนได้อะมีใครมายุ่งได้ไหนนี่ก็เป็นเซอร์แบบ มันเป็นโหมด single player ครับใครมากวนไม่ได้หรอกเล่นอยู่คนเดียวใครจะมากวนนะยกเว้น Herobrine เท่านั้นแหละ แต่ไม่ได้ลง mod ไว้ฮะ ถ้าอยากเห็นจะทำยังไงดีอะ อยากเห็นก็คลิปหน้าเดี๋ยวเปิด คลิปหน้าดีไหมวะ เอาเป็นว่าไป search Google ดูแล้วกันนะ วันนี้ก็ ขอสวัสดีงามๆสวัสดีงามๆทำไงเนาะ ทำไงวะสวัสดีงามๆซึบสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ด้วยนะจ๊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 ะ